ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนที ตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 22 ถึง 36
มัทธิว บทที่ 14 ข้อ 22 ถึง 36
แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาสาวกลงเรือทันทีและข้ามฟากไปก่อน ในขณะที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้าน และเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกมาก พระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพัง ในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้ว และถูกคลื่นซัดเพราะทวนลมอยู่ เมื่อเวลาใกล้รุ่งเช้า พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปยังพวกสาวก เมื่อสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเล เขาทั้งหลายก็แตกตื่น พูดกันว่าต้องเป็นผี และร้องด้วยความกลัว พระเยซูตรัสกับพวกเขาทันทีว่า ทำใจดีๆเถิด นี่เราเอง อย่ากลัวเลย เปโตรจึงทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเป็นพระองค์แน่แล้ว ขอตรัสให้ข้าพระองค์เดินบนน้ำไปหาพระองค์ พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซู แต่เมื่อเขาเห็นลมพัดแรงก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าช่วยข้าพระองค์ด้วย พระเยซูจึงเอื้อมพระหัตถ์จับเขาไว้ทันที แล้วตรัสว่า ช่างมีความเชื่อน้อย ท่านสงสัยทำไม เมื่อพระองค์กับเปโตรขึ้นเรือแล้ว ลมก็สงบลง พวกที่อยู่ในเรือจึงมากราบนมัสการพระองค์ทูลว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงแล้ว เมื่อข้ามฟากไปแล้ว ก็มาขึ้นฝั่งที่แขวงเยนเนซาเรต คนที่นั่นจำพระองค์ได้ ก็ส่งข่าวไปทั่วแคว้น และต่างก็พาบรรดาคนเจ็บป่วยมาเฝ้าพระองค์ พวกเขาทูลขอพระองค์ โปรดให้พวกเขาได้แตะต้องเพียงชายฉลองพระองค์เท่านั้น และใครได้แตะต้องก็หายป่วยทุกคน
พี่น้องครับในบทที่ 14 พระเยซูแสดงความ เมตตา และพระราชอำนาจของความเป็นพระเจ้าของพระองค์ออกมานะครับ โดยเราดูไปเมื่อวานแล้วว่าพระองค์เนี่ยได้เลี้ยงคน 5,000 กว่าคนนะครับ และวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าพระองค์เนี่ยได้เดินบนทะเลสาบแล้วไปรักษาผู้ป่วยด้วย พี่น้องครับพอพระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนเสร็จเนี่ยพระองค์ก็ส่งเหล่าสาวกเนี่ย ลงเรือแล้วก็ข้ามฟากไปก่อนนะครับในระหว่างที่พระเยซูเนี่ยไปอธิษฐาน แล้วพอค่ำลงเนี่ยเรือเนี่ยก็พบกับพายุร้ายนะครับ แล้วการข้ามฟากเนี่ยที่ควรจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยกลายเป็นการเดินทางทั้งคืนนะครับของสาวกที่ต้องต่อสู้กับพายุร้ายนี้ แล้วก็เมื่อใกล้ถึงรุ่งเช้าเนี่ยพระเยซูก็เดินบนน้ำนะครับบนทะเลสาบเนี่ยไปหาพวกเขาเหล่าสาวกก็ตกใจสิครับ นึกว่า พระองค์เนี่ยเป็นผีเพราะอะไรครับเพราะว่าคนน่ะเดินบนน้ำไม่ได้อยู่แล้ว พี่น้องครับพระเยซูเลยตรัสกับพวกเขาใช่ไหมครับว่าทำใจเข้มแข็งไว้นี่เราเองนะอย่ากลัวเลย เปโตรครับซึ่งเป็นคนที่พูดก่อนคิดเสมอนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นพระองค์ขอให้ข้าพระองค์เนี่ยเดินบนน้ำไปหาพระองค์สิ พระเยซูก็เลยบอกว่า มาเลย มาเลย ตอนนั้นน่าจะดูหน้าของ เปโตรนะครับว่าเขาคิดยังไงอยู่ที่เขาได้พูดออกไปแต่เปโตรครับก็ลงจากเรือนะครับแล้วก็เดินไปหาพระเยซู แต่พอเห็นว่าลมพัดแรงก็กลัวก็เริ่มที่จะจมนะครับแล้วก็เริ่มที่จะจม ก็เลยร้องขอให้พระเยซูช่วย พระเยซูก็ยื่นมือ ออกมาจับเขาไว้ทันที แล้วก็ตำหนิเปโตรนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเชื่อน้อย ผู้ที่อยู่บนเรือครับก็กราบนมัสการพระเยซูนะครับว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆนั่นก็คือพระองค์เป็นพระเจ้าจริงๆล่ะครับ พี่น้องครับ ประเด็นหลักในพระธรรมตอนนี้เนี่ย พระเยซูคริสต์ คือพระเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและพระองค์ทรงครอบครองทุกสิ่งรวมถึงธรรมชาติด้วย นี่คือประเด็นหลักนะครับที่แมทธิวต้องการนำเสนอของเราประเด็นหลักนะครับไม่ใช่โอ้อย่าวอกแวกสิ จงมองอย่ามองที่ปัญหารอบข้างแล้วก็กลัวแต่จงตัดสินใจเชื่ออย่างเข้มแข็ง มองไปที่พระเยซูขอความช่วยเหลือของพระองค์แล้วพระองค์จะช่วยและจะไม่ปล่อยเรานี่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ พี่น้องครับถ้าเราตีความแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าความเชื่อของเปโตรครับลองคิดดูดีนะครับความเชื่อของเขาเนี่ยพร้อมที่จะให้เขาเนี่ยเดินไปหาพระเยซูบนน้ำนะครับพี่น้อง พร้อมที่จะเดินไปหาพระเยซูครับถ้าสิ่งนี้ยังเข้มแข็งไม่พอเราต้องเชื่อมากกว่านี้เพื่อให้พระเยซูช่วยเราเนี่ยเราจะมีความหวังอะไรครับ เราจะมีความเชื่อมากกว่าเปโตรไปได้อย่างไร พี่น้องครับในบริบทเนี่ยอาจจะเป็นไปได้มากกว่านะครับถ้าเราจะอ่านแบบนี้ว่า เมื่อเราวอกแวกครับ เพราะมันเป็นธรรมชาติของเราที่จะมองปัญหารอบข้างแล้วก็กลัว เพราะทุกคนโดยธรรมชาติบาปเนี่ยมีความเชื่อน้อยเป็นต้นทุนเหมือนเปโตรอยู่แล้ว พี่น้องครับเราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เนี่ยมีความเชื่อเล็กน้อยเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดครับพี่น้อง และในความเชื่ออย่างเมล็ดมัสตาร์ดที่เล็กน้อยนี้เนี่ย เราสามารถพึ่งพาพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เพราะพระองค์จะไม่ปล่อยเราไป พี่น้องครับท่ามกลางมรสุมของชีวิต โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับ ที่เราต้องต่อสู้กับพายุนี้มานานมากเลย เราอาจจะรู้สึกว่าเรารู้สึกสู้ไม่ไหวแล้ว เราทั้งกลัว เราทั้งเหนื่อย และที่สำคัญครับ สถานการณ์นี้เนี่ย ทำให้เราเห็นความเป็นจริงที่ว่าเรามีความเชื่อที่น้อยจริงๆ แต่พระธรรมของเราในวันนี้นะครับเสนอว่า เรายังมีความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ครับ ไม่ใช่เพราะว่าความเชื่อของเราแข็งกล้านะครับ แต่เพราะพระเยซูคริสต์แข็งกล้า เพราะพระองค์คือพระเจ้าองค์ยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และพระองค์ทรงครอบครองทุกสิ่ง พี่น้องครับให้เรายื่นมือของเรานะครับออกมา หาพระองค์แล้วร้องขอในความเชื่อแห่งเมล็ดมัสตาร์ดของเรานี่แหละครับ ว่าช่วยด้วยพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์จะจมอยู่แล้ว และเราจะพบมือของพระองค์รอจับ ไม่ให้เราจม พี่น้องครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ถึงพระเจ้าที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าค่ะที่พระธรรมตอนนี้ ช่วยให้เราเห็นพระเจ้าค่ะ ถึงความเชื่อที่น้อยนิดของเปโตรและของเราพระเจ้าค่ะ ที่แม้กระทั่งความเชื่อที่เล็กน้อยเช่นเรา พระองค์จะไม่ปล่อยทิ้งเรา ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราในเวลานี้ด้วยเพื่อช่วยให้เราได้เข้าใจถึงพระคุณที่พระองค์ทรงมีต่อชีวิตของเรา และการที่พระเจ้าจะทรงปักใจที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงความบาป และ สิ่งอื่นในชีวิตของเราด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับ CGNTV เนี่ยนำเสนอสิ่งที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เราเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ฟังสิ่งดีๆที่ CGNTV ได้นำเสนอให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์